ไว้ว่องคงมีช่องโหว่ขอพี่มังปอ จงปรง
จะให้ปองอย่างนั้นเลย
แต่สยามไม่ได้รักเสด็จพี่ได้ยินไหม
โอ้ยแค่ รังคนธนพล ต้องเข็ดผมนักเลงเมืองเพชร นะครับ
เนี่ยที่ทิ้งไม่ได้ก็เพราะว่าใจสู้นี่แหละที่ทิ้งน้องนายไม่ได้พี่ไปอยู่กับใครไม่ได้เพราะพี่ชอบคนกล้าๆอย่างนี้
ชอบคนละกล้าล่ะ
ใช่สู้เขาลูก จะได้มีเมียแก่
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมกับน้องนายได้เจอกันตัวจริงๆผมเจอมันแต่ในซีดี มึงจะมีร่างไร้วิญญาณกลับไปเมืองเพชรไหมเนี่ย
อือหือปากดีซะด้วย
เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน ว่าใครจะสู้ใครได้
โหดร้าย
ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้วเคียงฟ้าจะได้มีกำลังแรงเชียร์สู้
เออแน่แน่แน่ดูซะก่อน
ตายแล้วอ๊อฟ
ขนมหม้อแกงเข้ามาเป็นหม้อหม้อ
สู้เขา
หม้อแกงอ่ะ
เออ
กูนี่อยู่พิจิตรอำเภอตะพานหิน
อะไรวะ เมีย
กูก็มีมาเหมือนกัน
อะไรวะ
หาเสียงสิสู้เขา
แม่จ๋ายายจ๋า
แหม
ผมธนพลไหวแม่
โอ้โห
โอ้โห
ถ้ารักผมสงสารผมขอเสียงปรบมือสักหน่อยเถอะครับ
ตบให้มันเลยแม่เดี๋ยวมันซื้อจระเข้มาฝาก
เอามาทำไม
ยังพอมีอีกนะ
ยังจะมีประหลับประลายเสียงเหมือนข้าวโพดคั่ว
โอ้ยแค่ รังคนธนพลต้องเข็ด นี่นักเลงเมืองเพชรนะครับธนพลช่างกล้า จะดึงอุตสาห์เขากลับนะ
ใช่
ส่งเสียงให้ทราบไม่ส่ง พอมดแดงเขาดู น้องนายต้องสู้ให้ได้
จริงอ่ะ
ประเดี๋ยวต้องตาย บองต้อง
โอ้ยนี่
เขาว่า อามดแดงเนี่ย
ว่าไง
เขาเป็นถึงชั้นครูอย่าไปเกี่ยวกับอาของกูแต่ถ้าวันนี้กูสู้ไม่ได้เดี๋ยวอากูเขาก็เตะกู
เดี๋ยวคอยดูแล้วกันน้องนายสิทธิ์มดแดงน้อย มา
อ้าว
อาจารย์สอนมาดิ
ระหว่างน้องนายกับไอ้อ๊อฟธนพลใครมันจะกลับบ้านก่อนกันรู้ป่ะ
ไอหมารอบกัด
จะผายมึง อะไร
ยังเขายังไม่ได้ทำอะไรกันเลย
กูกลัวมีดกูกลัวมีด
ไม่ใช่เหรอ
มึงจะหนีไปไหนไอ้มังคยอ